บริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas วันนี้ผมอยู่นี่เลย ตลาดลานทรายพลาซ่า บางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อว่าตลาดนี้อยู่ไหน ตลาดนี้อยู่บนถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ แล้ววันนี้ร้านที่ผมจะมาเนี่ยเปิดหัวไปแล้ว เก่าแก่ 50 ปี แต่ก่อนอื่นฝากคุณผู้ชมช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ แชร์กันหน่อย แชร์กันไปเยอะๆ กับร้านอร่อยที่ตี๋อ้วนชวนหิวมาแนะนำทางออนไลน์ ปีนี้เราก็พยายามจะบุกออนไลน์นะครับ ปีหน้าก็จะเข้าสู่ออนไลน์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่บังเอิญผ่านเลื่อนผ่านมาดูแล้วเจอเราเนี่ยช่วยกดไลค์กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ จะได้รู้จักร้านอร่อย แล้วก็มาเจอพี่ตี๋อ้วนกันได้ใน Live สด แล้วก็มี YouTube มี TikTok อะไรผมเริ่มทำหมดแล้วทุกช่องทางเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นติดตามได้แล้วก็รายการเรายังมีที่ช่อง 5 เหมือนเดิมทุกวันอาทิตย์9โมงเช้าปีหน้าเราจะเลื่อนเวลานิดหน่อยนะคุณผู้ชมติดตามนะฮะได้เลยนะครับ วันนี้ เราจะไปร้านนี้นะครับ อยู่หน้าปากซอยสาธุ50 ตามผมมาตามผมมา วันนี้ร้านที่เรามานี่ อยู่ตรงนี้เลยนี่ครับ นี่โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีเดี๋ยวขอดูหน้าตู้ก่อนนะ ตายทำไมชอบดูหน้าตู้ หน้าตู้จะได้ดูไงว่ามีอะไรกินนี่ไงร้านนี้นะครับคุณผู้ชม ตรงชื่อกับซอยเลย50 ปีอยู่สาธุ50พอดีเลยอ่ะเขามีความเก่าแก่โบราณมา50 ปีแล้ว ร้านนี้ขึ้นชื่อมากเรื่อง ห่านพะโล้เป็ดพะโล้เก่าแก่มากนี่เราไปคุยกับคนในร้านดีกว่านะครับ สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณตีสวัสดีค่ะพี่ตี
อัน นี้ คุณหนูใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
โอ้เวลาเรียกนี่ดูมีฐานะนะคุณหนู
<laughs> อ๋อ
ดูเป็นคุณหนูเลยเนาะคุณหนูคุณหนู
ค่ะ
อันนี้คุณแม่ชื่ออะไรฮะ
อันนี้เป็นคุณป้าค่ะ
คุณป้าชื่อ
ชื่อคุณเพ็ญศรีค่ะ
คุณเป็นสีป้าถอดหน้าหน่อยจะได้เห็นหน่อย นี่คุณป้าเป็นสีคนนี้ฮะคนนี้
อันนี้คุณป้าพรศรีค่ะอันนี้เท่าแก่ตัวจริง
คุณป้าถอดหน้าหน่อย ถ้าแก่ตัวจริงคุณป้าพรศรีสวัสดีนะครับนะฮะ
อันนี้เท่าแก่ตัวจริง
คุณหนูร้านนี้กี่ปีแล้วอะ
<laughs> อันนี้นะคะก็เกือบ50 ปีแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่รุ่นอากงอะค่ะ
รุ่นอากงเลยโอ้ตรงชื่อกับซอยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สาธุ 50นี่ก็50 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะเมื่อก่อนอากงไม่ได้ขายตรงนี้นี่
ใช่ค่ะสมัยก่อนอากงอยู่วัดไผ่ค่ะ
อ๋ออยู่วัดไผ่
ใช่ค่ะอากงอยู่วัดไผ่แล้วก็หาบขายมาก่อนจนมาตลาดสะพานสองแล้วจนมาได้เนี่ยอาคารพาณิชย์ที่เนี่ยค่ะถึงย้ายมาอยู่ที่นี่
อ๋อเป็นหาบ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้นี่มาอยู่กี่ปีละ
ประมาณ40 ปีได้ค่ะที่นี่
40 ปีแต่ก่อนหาบขายนี่คือขายห่านพะโล้เป็ดพะโล้สองอย่างปะ
ใช่ค่ะ อ่าสมัยก่อนเป็นเป็ดก่อนค่ะ
เป็นเป็ดอย่างเดียว แต่ทุกวันนี้ทำห่านด้วย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ขออนุญาตเดินมาดูตรงนี้หน่อยนะนี่ดูกำลังสับอยู่เลย เก่าไม่เก่านะคุณผู้ชม ดูจากคนสับก็รู้แล้วนะฮะอายุก็รุ่นราวคราวนี้นะฮะ นะแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่เนาะ
แข็งแรงค่ะแข็งแรง
แข็งแรงแล้วก็สับอยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ยืนยันได้ ตอนผมมาในร้านเนี่ย พี่เพ็ญศรีใช่ไหม
อันนี้พี่เพ็ญศรีนี่พี่พรศรี
พี่เพ็ญศรี พี่พรศรีบอกว่าลองแหงนไปดูเพดานดู เนี่ยว้าวเก่าไหมอ่ะ เก่ามากเลยล่ะ ร่อนแล้วอ่ะนะฮะคืออยู่มานานแล้วตึกนี้กี่ปีแล้วเข้ามาเนี้ย
ใช่ค่ะ เกือบ40แล้วค่ะ
40 ปี
ใช่ค่ะเขินค่ะตึกนี้มาก่อนหนูค่ะ
อ๋อมา
ตึกนี้มาก่อนหนู
ก่อนคุณหนูนะ 40 ปีคุณหนูบอกเขิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะที่ร้านเนี่ยผมเห็นไม่ได้มีขายอะไรเยอะขายอยู่2 อย่างมั้ง
เป็ดพะโล้ห่านพะโล้ค่ะแล้วก็บางวันจะมีเสริมเป็นไก่ไทยแล้วก็เป็นน้ำซุป
อ๋อเป็นน้ำซุป
ใช่ค่ะแล้วก็
แต่หลักๆเลยคือเป็ดกับห่าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็ดพะโล้ที่นี่ ของอากงไม่เหมือนที่อื่นยังไงเพราะคนขายเป็ดพะโล้ก็เยอะนะ
ของเราจะเป็นรสชาติคนจีนอากงเป็นคนคิดสูตรขึ้นมาเองค่ะ
อ๋อคิดเอง
จะเป็นหอมเค็ม หวานปลาแรมปลาแรม
หอม หอมเค็มหวานไปแล้วมาแล้วนี่คือหมายถึงตัวเป็ดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วห่านแล้วห่าน
ห่านพะโล้เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่ากลิ่นเนื้อรสของเนื้อเนี่ยจะต่างกัน ค่ะ
แต่ทีนี้บางคนเนี่ยที่ไม่กล้ากินห่านกับเป็ดเนี่ยบางคนบอกว้ายกลัวจังเลยเจอร้านเหม็นสาบ
อ๋อของเรานี่
ร้านนี้
รับประกันค่ะใหม่สด
รับประกัน
แล้วก็เรามีสูตรเฉพาะของพะโล้ของเราค่ะ
รับรองว่าไม่มีกลิ่นสาบแน่นอน
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ
ไม่งั้นเขาไม่เปิดมาตั้ง50 ปีหรอกคุณผู้ชมเปิดมานานมากทีนี้เรามาดูที่ห่านอยู่นี่คือเป็ดใช่ไหมฮะ โอ้ตัวหนึ่งเท่าไหร่ฮะตอนนี้
560จ้ะ
ตัวหนึ่ง560 บาทแล้วถ้าห่านพะโล้ล่ะ
1,800ค่ะ
1,800 นะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมบอกทำไมห่านมันราคาสูงกว่าเป็ดเพราะอะไร
เลี้ยงยากค่ะเลี้ยงยากเลี้ยงยาก
เลี้ยงยากต้องคัดด้วย
ใช่ค่ะเลี้ยงยาก
ห่านกับเป็ดกินแล้วมันต่างกันยังไง
รสชาติ
รสชาติเนาะ
รสชาติค่ะเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอยู่
ใช่
ทานแล้วคนทานประจำนี่ทานแล้วรู้เลย
รู้เลยอันไหนห่านไหนเป็ด
รู้เลยใช่ค่ะ
แล้วคนที่ไม่เคยทานประจำนะคุณสังเกตง่ายๆปีกห่านนะมันจะยาวกว่าปีกเป็ด
คอห่านด้วยค่ะคอห่านก็ยาวกว่าคอเป็ด
คอห่านด้วย คอห่านจริงๆเนี่ยจะยาวกว่าคอเป็ด
ค่ะ
นะแล้วตัวห่านเนี่ยจะมีหัวมีโหนกเราสังเกตง่ายๆอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นใครอยากกินห่านอยากกินเป็ดก็ต้องมาเลือกเอานะฮะน้ำพะโล้สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกันค่ะแต่ว่าพอเป็นพะโล้ที่ต้มกับพะโล้ที่ราดก็จะมีการผสมอีกแบบหนึ่ง
ทีนี้ผมถามง่ายๆบางคน
ให้เหมาะกับการราดข้าว ค่ะ
เบี้ยน้อยหอยน้อยไม่ได้มากินเป็นตัวอะไรเงี้ยเดินเดินมาอุ้ยเจอร้านเป็ดพะโล้อยากมากินราดข้าวในจานเท่าไหร่
ค่ะ มีค่ะราดข้าวของเรานะคะข้าวหน้าเป็ดจานละ50พิเศษ60แล้วก็ข้าวหน้าห่านนะคะธรรมดา80พิเศษ100ค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมเราได้แบบว่าเรากินไม่เยอะแต่เราอยากจะลิ้มลองเนี่ยมั่นก็ไม่เกิน100
ใช
บาท
ใช่ค่ะ
ก็แวะเข้ามากินได้นะเขาก็มีทั้งเป็ดมีทั้งห่านเลยเห็นบอกน้ำจิ้มที่นี่แบบว่าโอ้โหปี๊ดป๊าดร้านห่านย่างที่ดีเนี่ยจะต้องใช้พริกเหลืองเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
พริกเหลืองที่เป็นพริกน้ำส้มนะ เอาแค่ผมยืนตรงนี้กลิ่นมาเลยนะ
ค่ะตอนทานคู่กันกับเป็ดห่านนี่ลงตัวมาก
ลงตัวมากเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้นอกจากเป็ดห่านพะโล้แล้วตัวละ1,800ถ้าเป็ดตัวละ500เท่าไหร่นะ
560จ้ะ
มีสั่งใบเจ้าไหม
มีค่ะตุดสารรับค่ะตุดสารรับออเดอร์นะคะ
รับออเดอร์
ค่ะ
มีฐานะหน่อยก็สั่งห่านไปไหว้เลย
ใช่ค่ะ
คราวนี้มาดูน้ำแกงเขาบ้างนี่เดี๋ยวให้คุณหนูเปิดให้ดูนี่ว่าน้ำแกงมีอะไรบ้างปั๊บนี่คุณผู้ชมร้านนี้ก็มีน้ำแกงทีเด็ด มีหลายอย่างเลยนี่มีกระเพาะปลาเห็นไหม กระเพาะปลามีมะระ สั่งน้ำแกงมะระจะได้เร็วสุด
ใช่ค่ะ
พอสั่งปุ๊บมะระ มาละเร็วมากเลยแล้วมีซี่โครงใช่ไหม
ค่ะ
มีซี่โครงมีมะระแล้วก็มีเขามีจำไฉ่ด้วยนี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวยกให้ดูนะคะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูเปิดให้ดูคุณผู้ชมนี่โอ้โหนี่มีจำไฉ่ด้วยเห็นไหม นี่ ผมชอบมากเลยสองอันเนี้ยกระเพาะปลากับจำไฉ่นะ
ได้ค่ะ
จริงๆก็ชอบหมดแหละแต่ว่าผมว่าสองอันนี้มันได้อรรถรสดีอะนะวิธีการต้มแล้วก็ตัวที่แบบว่าเวลาเรากินมันอย่างจำไฉ่มันก็กุ๊บกับกุ๊บกับ
อืม ใช่ค่ะต้องผูกค่ะเพราะว่าถ้าไม่ผูกเนี่ยมันจะขาด texture ตรงกุ๊บกับเนี่ยแหละค่ะ
เนี่ยถ้ามันร้านไหนไม่ผูกจำไฉ่เนี่ยไม่ต้องไปกินเลยเอาจริงๆนะ
ค่ะ
มันต้องผูกก่อนคุณผู้ชมคนทำเป็นต้องผูกก่อนผูกเป็นปมแล้วเอามาต้มพอเวลาเคี้ยวไปมันจะกรุบกรอบโถเท่าไหร่ฮะ
อย่าง ดอกไม้จีน60ค่ะกระเพาะปลา60มะระ50แล้วก็รากบัวนี่จะเป็น70บาท
โอ้ยอย่างนี้ต้องบอกว่าอะไรรู้ไหมโถ ไม่เห็นแพงเลย <laughs> โถ นะโถแล้วแค่60เอง60 70 บาทนี่
ใช่ค่ะ
คุณมาครอบครัวหนึ่งนะ สั่งเป็นจานก็ยังเป็ดพะโล้จานเท่าไหร่
เป็ดพะโล้เหรอคะถ้าสมมุติทานคนเดียว60บาทแต่ถ้าห่อไปเนี่ยยังต่ำ100
60 บาท ห่อไปยังนำ100
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นห่านพะโล้จานเล็กสุดก็100ห่อไปอย่างต่ำก็200
100 สมมติไม่ห่อนะกินที่ร้านสั่งมาจานหนึ่ง
ได้ค่ะ
100กินคนเดียวได้เลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ถ้ามากัน 4คน
สี่คนก็เป็นจานใหญ่ได้ค่ะ350
350คุณผู้ชม
แล้วก็น้ำแกงสักโถผัดผักสักจาน
เนี่ยน้ำแกงมีผัดผักด้วยใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะ
มีอะไรที่แบบว่าเป็นตามสั่งบ้างที่นี่
อ๋อของเราที่นี่เสริมมาแค่สองอย่างค่ะผัดผักเป็นเสริมมาก็จะเป็นคะน้าหมูกรอบกับผักบุ้งไฟแดงค่ะ
โอ้นี่คุณผู้ชมแก้เลี่ยนไงบางทีคุณบอกเฮ้ยกินเป็ดกินอะไรมามีผักมาไหมอะไรเงี้ยก็มีผัก
ใช่ค่ะ
คะน้าหมูกรอบกับผักบุ้งไฟแดงเนาะอ่ะเดี๋ยวยกปิดก่อนนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โถหนึ่ง60 70เองคุณผู้ชมอ่ะเราคุยกันเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมแต่ก่อนจะไปชิมเนี่ยผมมี gift set มามอบให้ด้วย
อ๋อ
นะอันนี้จาก World Gas ข้างในนี่มีของใช้ World Gas นะครับแล้วก็มี
ค่ะ
power bank ให้ด้วย
โอ้
นี่มี power bank ให้1เครื่องของ World Gas นะฮะเดี๋ยวเรามอบให้เลย gift set เรามอบให้ทุกร้านแหละนะฮะอันนี้มอบให้นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมมีสติกเกอร์ อยู่ตรงนี้
ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมติดหน้าตู้หน่อยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณผู้ชมสาธุ50นะเปิดกี่โมงอ่ะ
เปิด9:30นะคะปิดบ่าย 3จ้ะหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ไม่ต้องมามาได้หมดจันทร์ถึงเสาร์
ใช่ค่ะ
นะฮะเปิดตั้งแต่ 9:30 น
ใช่ค่ะ
ถึง
บ่าย 3จ้ะ
บ่าย 3ก็หมดแล้วอ้าวเดี๋ยวขอติดติ๊กเกอร์หน่อยเวลาเห็นจะได้มาถูกจำซอยไว้สาธุ50เลย นี่คุณผู้ชมเห็นโลโก้ตี๋อ้วนนะ ก็แวะมาได้เลยจริงๆร้านเนี่ยมันอายุเก่าแก่นะรวมๆสิริรวมแล้ว50 ปีได้แล้วอ่ะนะรุ่นตั้งแต่อากงอ่ะแล้วเขาก็ขายอยู่ตรงสาธุ50เนี่ยมานานมันอยู่ตรงข้ามตลาดลานทรายสาธุ50อ่ะหาง่ายคุณผู้ชม โทรมาก็ได้ 02 294 3719 080 445 4475 นะโทรมาสั่งได้เลยไหว้เจ้าตรุษจีนแล้วอันนี้เป็ดนะนี่เป็ดโอ้โหนี่เป็ด โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โห นี่ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหม ว่าในจำนวนเลือดเนี่ยเลือดเป็ดเนี่ยมันนุ่มสุดละ กระเพาะปลาบางร้านเนี่ยเขายังเอาเลือดเป็ดไปทำเลย
โทษนะคะ
ในร้านนี้ มีน้ำพะโล้อยู่ด้านล่างนะ ร้านนี้จะหอมเค็มหวานปลาแล่มปลาแล่ม นะ หอมเค็มหวานปลาแล่มปลาแล่มนี่ มาแล้วอีกจานหนึ่งอันนี้ห่านนะฮะอันนี้ห่าน
อันนี้ห่านลอง
โอ้โหนี่ห่านเห็นไหม
เชิญ
สีมันจะเข้มกว่า
เข้มกว่า
สีมันจะเข้มกว่าคุณผู้ชมเนื้อสีจะเข้มกว่า
โทษนะคะ
แล้วนี่ น้ำแกงจำไฉของผมนี่โอ้โห เนี่ยสั่งแค่นี้ก็ได้คุณผู้ชมแค่อย่างนี้เท่าไหร่นะพี่หนู
ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่นะ
จานนี้เป็นเป็ดใหญ่นะคะ250 จานนี้เป็นห่านใหญ่350 อันนี้60
250 350
บาท
60 บาทข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งสบายคุณผู้ชม
ค่ะ
กินทั้งครอบครัว กินทั้งครอบครัวมาเลยไม่ได้แพงเลยแล้วดีมากของดีมาก ขอชิมห่านก่อนโอ้นี่มีน้ำพะโล้ป่ะฮะ
อันนี้น้ำพะโล้
น้ำพะโล้โอ้นี่ ผมบอกเลย น้ำพะโล้ร้านนี้นะแหม ชิมสักนิด หอมมาก ลองมากินดู พะโล้ร้านเนี่ยจะไม่ได้เค็มปี๊ดเลย นะแล้วจะไม่ได้หวานเขาจะแบบหอม เค็มปลาแรมปลาแรมหวานไปปลายนิดๆอ้าวลองกินดูลองมากินดูแล้วจะรู้นี่ ดูห่านดูห่านนี่ ห่างห่างห่างนี่ดูโอ้โห มาสองนะผมคีบสองนะปึ๊บ ขอบอกเลย คุณผู้ชม น้ำพะโล้สักหน่อยหนึ่ง ป๊าบ เราจะกินแบบว่ายังไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะ นี่โอ้โหนี่ฮะห่าน โคตรนุ่ม นุ่มมาก ผมจะบอกให้ ห่านมันดีกว่าเป็ดใช่ไหม นุ่มมาก โอ้หอมอ่ะหอมนุ่มอร่อย กลิ่นนี้อบอวลอยู่ในปากเลย นะฮะแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าเวลากินเนี่ย ค่อยๆเคี้ยว ร้านนี้นะ เคี้ยวไม่ติดฟันเลย หนังก็นุ่มหอมก็หอม สุดยอดอ่ะมาลองเป็ดบ้าง เป็ด นี่เป็ด โอ้โห ผมยังไม่จานน้ำจิ้มนะนี่ผมยังไม่ราดน้ำจิ้มนะ โอ้โหนี่เป็ดบ้าง โอ้โห เป็ดก็ดี ทำไมเรากิน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางร้านไม่ได้อย่างนี้นะ เป็ดร้านนี้เนื้อนุ่มมาก ไม่มีติดฟันอ่ะไม่มีสะดุด โอ้ดีมากเลย โอ้คุณผู้ชมผมขอบอกเลยนะ มีเวลาแวะมาเลยมากินเป็นจานก็ได้ กินเป็นจานได้เลยไม่ผิดหวังอ่ะ โอ้โหนี่ผมซอย คุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วอาจจะอิจฉานี่ใส่น้ำจิ้มเขาหน่อยน้ำจิ้มเขาจี๊ดจ๊าดมาก นี่ คะน้ามาแล้วผักคะน้า ผัดผักที่นี่ก็ดีมากนะ โอ้ย โอ้ย ของดีเลย โอ้ยกรอบ ผัดมาร้อนๆกรอบๆของดีเลยนี่ผมบอกนะหมูกรอบผมไม่เอายังได้เลยผักร้านเขาก็กินแต่ผักก็ได้ โอ้ดีมาก เป็นคะน้าที่เราเวลาเราไปร้านสั่งคะน้าหมูกรอบเราอยากได้อย่างเงี้ย เนี่ยเราอยากได้อย่างนี้เลย กรอบร้อนๆรสชาติกำลังดี นะ โอ้โหดีมากอ่ะ เฮ้ย อย่าลืมสั่งอันนี้มากินด้วยนะ แล้วดู กลับมาที่ห่านคุณผู้ชม โอ้โห ผมอยากจะบอกว่ามาเลยครับมาเลยฮะ ผักบุ้ง
ผักบุ้งไฟแดง
ดูผมนะอันไหนอร่อยผมบอกอร่อยไม่อร่อยผมก็ไม่พูดอ่ะไม่อร่อย อันนี้ผักบุ้ง เฮ้ย ผมที่มาเนี่ยผมรู้เลยนะว่าคนทำมาใส่ใจมาก แม้กระทั่งหั่นผักบุ้งเนี่ยยังหั่นให้เท่ากันเลย ไม่ได้ขยำขยำมั่วแล้วลงไปผัดนะเนี่ย เขามีการหั่นที่แบบว่าเท่าๆกันอ่ะ โอ้ร้านนี้ใส่ใจ คุณดูจากผักบุ้งที่เขาทำดิ คุณก็จะรู้เลยว่าเขาไม่ใช่คว้าผักบุ้งแล้วก็เอาบังตอสับสองทีแล้วโยนลงกระทะ เท่าๆกัน อร่อย ผัดผักเก่งกว่าร้านเนี้ย โอ้ยร้านนี้ผัดผักดีมากเลย นี่ลองน้ำแกงบ้างนี่ผมบอกเลยร้านไหนไปกินจำไฉถ้าเขาไม่ผูกนะคุณไม่ต้องไปกิน เพราะว่าถือว่าเขาทำไม่เป็นมันต้องผูกปมด้วยอย่างเงี้ย แล้วเวลากัด มันจะโดนปมผักก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ คุณผู้ชมนะ ดูจบนะ คุณว่างคุณมาเลยสาธุ50ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook นะ ตี๋อ้วนชวนหิวนะมีทางออนไลน์ด้วย ติดตามได้เราจะมีร้านดีๆที่ไม่ได้ออกทีวีแบบนี้มาฝากคุณ เฮ้ย ผมอะ ไม่ได้ตังค์จากร้านเขานะเว้ย มันอร่อยเพราะผมกินแล้วอร่อยผมก็เลยอื้อหืออู้หูบอกคุณอะ เพราะมันอร่อยจริง แต่ถ้ามันไม่อร่อยผมก็จะเงียบๆแต่นี่มันอร่อยมากผมก็เลยอู้หูอู้ฟ้าอู้ฟู่ เอาละคุณผู้ชม ผมย้ำตรงนี้นะ เขาหยุดวันอาทิตย์ เปิด 9:30 บ่าย 3เลิกแล้ว คุณไม่ต้องกด Google แบบเลยมันสาธุ50อยู่หน้าป้ายสาธุ50เลยร้านเนี่ย จอดรถฝั่งตรงข้าม มันมีตลาดอยู่ฝั่งตรงข้ามเข้าไปจอดเลยแล้วเดินข้ามถนนมากินสะดวกสบายมากทำเลดีมาก ทำเลดีไม่พอ อร่อยด้วยราคาก็มาตรฐานสุดยอดอ่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ขอบคุณเวิร์กแก๊สนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปไปร้านไหนติดตามนะเวิร์กแก๊สมีเด็ดร้านดีๆมาให้แล้วราคาถูกสตรีทฟู้ด เรื่องกินเนี่ยไม่เชื่อผมแล้วคุณจะเชื่อใคร ติดตามไว้เลยฮะกดติดตามไว้กดติดตามไว้ขอบคุณมากครับขอบคุณเวิร์กแก๊สด้วยครับ
ดูอยู่ดีๆตี๋อ้วนมาชวนมาเย้ามายวนยั่วน้ำลายกัน เรื่องอ้วนไม่กลัวกลัวไม่ได้กินถ้าเป็นเรื่องกินตี๋อ้วนจัดให้ ตี๋อ้วนชวนหิว